สีนวลสวัสดีครับ นี่สาวเมืองยาง <laughs> สวย สวยทั้งในจอทั้งนอกจอครับ
อีกนิดเดียวดูที่นะพี่
อีกนิดเดียวพี่ ไอ้ทั้งหมดไม่ได้
อย่าห้ามพี่ได้ไหมบัวฟอง
อยากกินอร่อยนะพี่
โอ้ยคำอีชอบของใหญ่ว่าแล้วของเล็กคำอีไม่ชอบเลย
เขาปวดม้าว่ะ
ครับปอดม้า
ปวดม้า
ถ้าไม่อร่อยเอามาให้ลุงถ้าอร่อยกินให้หมด
เป็นไง
กะเมืองไทยนี่คนมาเสือนี่กะว่านะเขาใครกินว่า
รอ ขนมถ้วยฟูโอ้ยลุงชอบมากเลยอ่ะมันไม่ติดแคลแล้วก็มันก็กินง่ายคนแก่ชอบเงินไทยรับไหม
ไม่ติดแคล
รับหมดละค่ะ
อุ้
นี่พูดไทยด้วย
ยรับหมดแล้วค่ะ
อันนี้คือเส้นทางผ่าน
หาปุ่น หาปุ่นเมืองยาง
หมู่บ้านน้องบัวฟองนะครับสาธุ มีวัดด้วย
วัดอยู่ใต้ฟ้า
อ๋อนะอันนี้บ้านชื่อบ้านอะไรอะบัวฟอง
หา
บ้านผาปุ่น
ปุ่น
บ้านผาปุ่นนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะแวะมานะเดี๋ยวไปเอาอาหารในตลาดก่อน เขาจอดรอคิวหรือว่าจอดรอพวกหรือว่าจอดรอส่งเนี่ย
จอดรอเข้าด่านหน่อย
อ๋อมีด่านใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อนี่คือด่านแล้วนะ
แจ้งไว้
ข้างหน้านู่นน่ะอันนี้ไม่เห็นยังไม่เห็น
โอ้แตงโมล้วนๆเลย
ยาวเลย
นอนหลบใต้หลังรถอย่างนี้เลยนะ
ใช่
โอ้ดู ข้างหลังรถนี่คือเอาเสื้อมาปูนอนกันเลยครับโอ้โหไม่เสี่ยวเลยนะ
ใช่
เรายังกลัวรถไหลนี่ตั้งขบวงกินข้าวเลยโอ้นี่ป้ายเมืองยางโอ้
เดี๋ยวเราโอ้โหยาว
ยาวอยู่แล้ว
โอ้ โอ้นี่ป้ายเข้าเมืองยางแล้วอะ โอ้รถส่วนลำบาก ลองดูทุกคน
มายังเมียวมาโซโซปาอิ
ทะลุเมืองยางนี่เป็นเมืองอะไรครับ
ยินดีต้อนรับ
น้องทอง
อ่า
ยินดีต้อนรับ
ถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะไปสลือ
ฮะ
ถ้าเลี้ยวขวาไปก็มันจะมีทางแยกสองทางพี่จะ
ฮับตอนอยู่
ครับ
ไปฝั่งว้าหรือจะไปทางฝั่งเมืองลาอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็คือไปเมืองลาก็ทะลุจีนแล้วก็มีทางไป
ก็จะ ใช่พี่ ทางถ้าแยกซ้ายก็จะไปทางว้า
วะ ครับ โอ้ยาวมาก
ต้องเลยเมืองยางออกไปก่อนพี่
อ๋อต้องเลยตัวเมืองยางนะแต่ว่าเราเลยไม่ได้นะครับเราจะอยู่แค่เมืองยาง
เยอะ
ได้แค่เมืองยางค่ะ
แต่ว่าน้องเขาบอกว่าถ้าเกิดเลยตัวเมืองยางไปก็จะมีหมู่บ้านเก่าๆเยอะแต่เราไปไม่ได้นะครับ ดอกอะไรเนี่ย
ดอกนิ้ว
ดอกงิ้วนะ
ไอ้ที่ใส่น้ำเงี้ยวนั่นต้นขนาดไหน
ใช่ที่
เออสวยว่ะ
วันเมื่อวานอะ
เออ ต้นงิ้ว
ว้าวเรามีเก็บไว้โอ้โหเรื่องแบบเนี้ยสนุกเลยเนี่ย
บัวฟองอยากเก็บต้นงิ้วส่วนคำอีอยาก
ไปหมด
จะไปปีนต้นงิ้ว
ตอนเช้าเช้า
<laughs> เออ
วันนั้นเอาไม้
มีพระธาตุด้วย
หมดอะ
อันนี้เขาเขตตัวเมืองยางแล้วนะครับทุกคน
นี่คุณรอเข้าเก็บ
เมืองยางนี่ ฟังจากน้องๆบอกครับก็คือจะไม่ได้ใหญ่มากสไตล์คล้ายกาดเต่าในเมืองเชียงตุง
แห้งค่ะ ตัด
คือติดถนนแล้วก็เข้าไปข้างในก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นตลาดที่เจริญแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตลาดสดไม่มีมีแต่ตลาดที่เป็นตลาด ขาย
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าของ
ของใช้
ครับนะ
ตลาด
ทั่วๆไป
เขาขายก็ถ้าเป็นกับข้าวหรือว่าผักอะไรเงี้ยจะเป็นตอนเช้า
อ๋อนะ
ค่ะแต่ตอนนี้จะมีอะไรให้เรากินไหมต้องไปดู
มี
ต้องไปดู
ค่ะ
มีหมากอย่างเดียวก็พอละอีบอก
มีหมากก็พอแล้วจะได้ไม่ง่วงค่ะแค่นี้
จะได้ไม่กลัวคำอีหลับ
หมดไปละไม่มีแล้วเนี่ย
ไอ้
หมดแล้ว
จักรจันทร์พี่เหรอ
หมดแล้ว
เออจักรจันทร์พี่ครับอีก็ซัดหมดแล้วใช่ไหมโอ้นี่นี่ป้าย
นี่เมืองยางไป
เนี่ยป้ายมือ
มองยาง
มายางเมี่ยว
โอเค
มายังเมี่ยวมายินดีต้อนรับ
Welcome to เมืองยาง มีด่านใช่ไหม
นี่แหละต้อง
ไม่มีแล้วครับเขาไม่เฝ้าตอนนี้
อ๋อไม่มีแล้วนะ
ไม่เฝ้าแล้ว
ไม่เข้าแล้วเหรอ
ใช่
เขาไม่แจ้งแล้วนะ
ไม่แจ้งแล้วไม่แจ้ง
แล้ว
รอดไปครับตอนนี้ไม่มีด่านที่เมืองยาง
เรารอดทั้ง
เขาไม่เฝ้าแล้วตรงนี้
สามด่านแล้วมันก็เรียกว่ามาอย่างถูกกฎหมายแล้ว
เออ เออ เออตกลงคือ3ด่านนะครับทุกคน
สามด่าน
อียิ้มเลยไปเจอด่านที่2มาอีปวดหัวชิเป่งเลย <laughs> ทหารชนอีกินข้าวกินกาแฟอีเขาไม่ยอมคุยไงอีเขาเล่นตัวเขาบอกเขาสวยเลือกได้ทหารบอกไปไปเถอะ
ไม่เคยพบเคยเจอสาวแบบนี้
<laughs> เออใช่ไหมเขาบอกว่าไง
เขาบอกว่า กินกาแฟไหมไม่กินกินปลาท่องโกไหมไม่กินน้ำมันเยอะ
เมื่อกี้ นั่งไหม
เออ
<laughs> นั่งไหมไม่นั่งกินข้าวผัดไหมไม่กิน
เล่นตัว
แล้วเขาว่าไงต่อ
เล่นโตหน่อย
หิวข้าวเลย
อี
แล้วก็จะไปกินที่เมืองค่ะ
เออ
แล้วก็เอาแว่นตามาใส่เขาบอกว่าไปได้แล้ว
นึก
ถ้าไม่เอาแว่นตามาใส่นี่
ไม่ให้ไปเพราะอีร้องไห้แล้วไงนั่นเขารู้กันแล้ว โอ้นี่เห็นตัวเมืองแล้วนี่โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยพอๆกับเชียงตุงเลยนะ
เมืองยางแล้ว ใหญ่ ใหญ่ค่ะใหญ่
พี่ว่าใหญ่นะพี่เห็นจากบนเนี่ยบนเนี้ยดูดิโอ้พอๆกับเชียงตุงนะแต่อาจ
อืม
มันต้องไปมองจากบ้านน้องสีนวลเมืองยางนนเห็นทั้งเมือง
จะไม่ใหญ่ขนาด เออเขา
เออเห็นหมดเลย
สูงมากเนี่ย
เหรอ เขามีเน็ตไอดอลเมืองยางอยู่นะครับทุกคน
เราจะได้เจอเขาไหมแต่ว่าเราไปตลาดก่อน
ไม่รู้ ต้องดูวาสนาที่เราจะต้อง ดูก่อน <laughs> ถ้าเจอถือว่าโชคดีนะครับ ถ้าไม่เจอก็บัวฟองยังมีอยู่ครับ
อ่า
<laughs> อันนี้ใจกลางเมืองยางเนาะ
ใจกลาง เมืองยาง
โอ้ ใจกลางเมืองยาง
โอ้มีต้นพญาเสือโคร่งด้วย
โอ้ยซากุระบานแล้ว
กุหลาบานแล้ว ต้น
น่าจะคล้ายๆกับสวนสาธารณะแต่ว่าปิดไปแล้ว ตลาดเมืองยางนี่อยู่ตรงโซนใจกลางเมืองไหมครับ
ผ่านไปอีกนิด
ให้เรา หันมาอย่างนี้แล้วถึงแล้วพี่
โอ้ พี่ว่าเจริญนะใช้ได้เลยคล้ายๆเชียงตุงอาจจะเล็กกว่านิดหนึ่งอ่ะ
อืม ทางกว้าง
หมู่ร้านค้าที่เต็มสองข้างทางติดถนนเลยนะครับ
เจ้า
อือหือ
หน้านี้เลย
อ๋อนี่นะโอ้นี่ตลาดนะอ๋อโถ
หน้านั่นแหละ
โอ้ยคนยังเยอะขนาดนี้มีทุกวันไหม
มีทุกวันเขาจะมีวันตลาดด้วยนะ
ทุกวัน
อากาศใหญ่อะ
กาดใหญ่เนี่ยมันจะมีวันของมัน
อืม
โอ้
อืม
น่าจะวันนี้หรือเปล่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
น่าจะวันนี้เลยพี่
ดู
ใช่
จะวันนี้อะไรเนาะถ้า
ใช่คนเยอะอย่างงี้
คน
คนเยอะมากครับขนาดตอนนี้คือจะเที่ยงแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวไปจอดรถข้างล่างนู้นนะ
ครับโอ้ของขายหลาย
อุ้ยเนื้อไก่
เนื้อไก่
อุ้ยข้าวฟืนข้าวฟืน
นี่ถ้าเข้าตลาด มีของขายเยอะมากเลยถ้าทางเป็นกาดใหญ่นะครับนี่
กินข้าวฟืน
อืม
นี่รู้จักพี่ที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
วันตลาด
อ้าวเขาอีมีคนรู้จักแล้ว
อ่า
โอ้ดูรถเยอะมากครับนี่
รถติดอ่ะ
ของขายเยอะมากครับทุกคนอลังการมากเมืองยางผิดคาดกะว่าจะไม่ได้ใหญ่โตมโหฬาร
โอเคเซยฮอน
คิดว่ามาสายแล้ว
ไปไปมาคือ อลังการมาก
ถอดเสื้อ
นี่ก็เป็นคนเมืองยาง
ร้อน
เพื่อมาใส่
ล้วนๆเลยมาซื้อของมาจับจ่ายใช้สอยเต็มครับรถนี่คือไม่มีที่จอดต้องไปหาที่จอดดีๆครับไม่งั้นแล้ว การจราจรติดขัดไปไม่ได้นะครับ
แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันนะครับทุกคน ไปอีกกำลังจะเอาหมาก
อ้าว จะมาอีกแล้ว
เอาซื้อไปอีกหน่อยฟิง
ไม่เอา
เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อก็ได้
เดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อก็ได้
ไปอีกจะเอาหมาก
ต้องเคี้ยวถ้าไม่งั้นนี่ด่าลำ
เมื่อเขียว หลับตลอดอ้าวไปพาเข้าตลาดหน่อยครับอยู่ตรงไหน
ไม่ขายเป็นโลนะ กำก็มาเอาค่ะกำมาเอา
ให้เป็นขีดนะ ถ้าบอกมาเอา
เอาไปกัน
ไป เดี๋ยวเพื่อเขาไปเจอภูก็เจอหมากเจอปูนเขาเปลี่ยนใจเราได้ไปบ่อปูนมาตอนแรกว่าจะไปอ่ะเลยมายัง
ฮะ
บ่อปูน
บอกบุญยังอ๋อเลยมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาอีก
ยังมา อ๋อ เดี๋ยวเดินไปเที่ยวตลาดเมืองยาก่อน อุ้ยเขาขายสังอ่ะ สาวไต้ร้อย
ทองสักเส้นไหมคะ
ก็ได้อยู่นะ
เลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
สบายเลย สบาย
ทองแท้จากประเทศไทยใช่ไหมอ้อ
ทองแท้
เขารัดคำไตนะ
ถ้าทองแท้ขายอย่างนี้เนาะ
ของแท้ขายแบบนี้เขาก็เอาไปหมดแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับโอ้รถติดมากหลบรถก่อนเนอะ
ลูกอมเนี่ยเยอะมากเลยมาจากทางจีนนะเนาะ
เออ
นี่เป็นของฝากเมืองยางเลยนะ
ถ้ามาเมืองยางอ่ะฮะฮะ
เฮ้ย
ไม่เบยทำเมย
ครับแม่ ไม่สูงค่ะ
โอ๊ย
คือใครเนี่ย
ไม่ใช่
คุณป้าคุณน้า
กะว่าจะแบบ
ไม่สูงค่ะ
ปลาอะ
เออ
อโลอโลอโล
ตกใจหมด
กันเด้อกันบอกบอกเขาบอกเธอนะ
ตกใจไหม มันค่อยส่งมาสำหรับยาจากเป็น
เป็นปลากะ
เออ
ป่า เป็นป่าว่ะมานอนเนี่ยกัน
อ๋อ
มาบอกเขา
มันป่าเฮินอ่ะ
ของขายเยอะมากเลย
กะกำมันนะ
ของขายเยอะมากเลย
นะ
นี่
กล้วยเกยมีหมดเลย
พี่อันนี่เขาก็เป็น
ผลไม้
เขาร้อนเหรอล่ะ
มาแอลเลยนะคุณป้าเนาะ
เออนี่ขนป้า
ครับ มาแอลนะ
เดี๋ยวไปเที่ยวอ่ะ
เดี๋ยวมาเด้อป้าเด้อเดินแอลกันนะ
ไปเที่ยวไปป่าบ้านนะ
อ่า
ใช่
ครับ
สวัสดี
ครับ <laughs> ญาติใช่ไหมเนี่ย
พี่ของคุณแม่ไง
เอาเหรออ๋อไปไปไป บัวฟองจ้า
เป็ดหมุน
เป็ดอย่างนี้เป็ดจากจีนหรือเป็ดของทางเชียงตุง
เพียน
ฮ่าสวัสดีครับอยู่เมืองยางยังมีคนรู้จักอีก มาเที่ยวครับ
นี่เป็นไก่แล้วก็เป็ด
ครับ
มีไก่ด้วย
ครับ มาดูเป็ดไงเลย
อันนี้เป็ดไก่จากไหนวะเมืองเขยอ่ะ
เป็ดเมืองแค่หรือว่ายังไงโรยงาด้วยใช่ไหมครับ
ถ่ายรูปกับพี่อันนี้หน่อยมา
อ๋อได้ครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับพี่ๆที่นี่ก่อนนะ เข้ามาในตลาดแล้วนะครับเรามาเจอกับ น้องสีนวลเมืองยางครับน้องก็ยุ่งๆอยู่กับการขายเครื่องนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับสีนวลสวัสดีครับ นี่สาวเมืองยาง
มาแบบถ่ายรูปไหมคะ
<laughs> สวย สวยทั้งในจอทั้งนอกจอครับ ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวพี่เดินเที่ยวก่อนนะสีนวลนะ
ได้ค่ะได้ค่ะตามสบายนะคะ
ครับ ครับ พอดีของเยอะไงเราก็เลยเดินดูของกันไปพลางๆกันก่อนนะครับ แต่ว่าของที่เป็นของพวกของส่วนนี้ไม่มีใช่ไหมบัวฟอง
มีค่ะฝั่งนู้น
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นนะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบของ ของแห้งใช่ไหม
ของแห้งนะครับ
ใช่
ก็มีทั่วๆไปแต่ว่าไม่ได้ใหญ่เหมือนทางเชียงตุงเนาะ
ไม่ใหญ่เท่า แต่ว่าที่เนี่ยวันนี้น่าจะเป็นวันตลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจคนเยอะนะวันเนี้ย
อืม พี่ว่าน่าจะใช่แหละเที่ยงคนยังไม่หายเลยอ่ะ
ใช่
อืม เอาเดี๋ยวให้น้องเขาพาไปดูของทางฝั่งกระดุนนะครับว่ามีอะไรนะครับไปสำรวจตลาดเมืองยางกัน
ต้องลองกินอันนี้
นี่พี่อันนี้ก็ของขึ้นชื่อที่นี่นะ
อะไรนะเขาเรียกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เนี่ยพริกเนี่ยพริกส้มอ่ะ
นี่ก็อร่อย อันนี้อร่อย
อร่อยมากนะ
อืม
แล้วก็
กับกินกับเนื้อ
เต้าหู้ยี้ อันนี้ก็มี
เต้าหู้ยี้
อ่ะ
เนี่ย
อ่ะ
จริงอ่ะ
ใช่ ของขึ้นชื่อที่นี่เลย
เอาดิ
เอาอัดไว้ละเดี๋ยว
ซื้อ
เขาอัดไว้
เจ้าของอยู่ไหน
อ๋อก็คืออันนี้ของขึ้นชื่อเลยถ้าไม่มานี่ถ้ามาแล้วไม่ซื้อคือไม่ถึง
ใช่ แล้วก็นี่ อะไรนะถั่วพูยี
อันเนี้ย
อ่ะถั่วพูยีเต้าหู้ยี้
อ่ะเต้าหู้ยี้ที่เขาใส่กระปุกไว้นะอร่อย
ใช่
อ๋อนี่นะอันนี้ของแท้นะ
นี่กระปุกเนี่ย
นี่ไง
เอาดิ
อันเนี้ย
นี่ก็มีอ๋อมันมีหลายยี่ห้อนี่เนาะ
ของขึ้นชื่อ
แม่คนป้า ป้า
คือพออย่างนั้นนะ เออ
อ๋อ
พวกเยี่ยน
เท่าไหร่อ่ะ
พวกเยี่ยนก็เท่ากับ กี่บาทอ่ะพี่พวกเยี่ยนเนี่ย12หรือเปล่า
10 กว่าบาทนะ
12 บาท ใช่เหรอ
หกจาน
เนี่ย
6 จาน6 7 บาทนะ
เยี่ยนก็เท่ากับ
อ๋ออ๋อเป็นเงินหยวน
3,000 จัดอะ
30
3,000 จัด
เขาพูดเป็นหยวนหรือว่าอะไรเป็นจาน
หยวนอันเนี้ย6 เยี่ยนเนี่ย
30 บาท ถ้าเงินไทย
ใช่ใช่ ประมาณนั้น
อันละ30 บาทครับ อันนี้กระฮือค่ะ
ร้านเนี่ย
อันนี้15 เยน15 เยน
ขายแยก
15หยวนใช่ไหม
15 หยวนถ้าเอาก็จะลดให้
ลดได้กระฮือค่ะ
14
สี่แยก
หยวนละ5 บาท10ก็50 4 5 20 70 บาทกระป๋องนี้ จีนไม่มีตะเกียบเนาะ
มันมีอันสวยมันน่ะอ่ะ
อันนี้ก็ได้พี่
เออ
โอเค
นิดเดียวพี่ก็พี่
อีกนิดเดียวพี่ ไอ้ทั้งหมดไม่ได้
อย่าห้ามพี่ได้ไหมบัวฟอง มันจะอร่อยไหม
กินไม่ได้หรอกหนูว่า
จริงไหมอาปาก
อ่า อ่า
ป้า
นอนเอากินนิดเดียวให้กินกับข้าวเหนียว
ให้ป้าชิมหน่อยป้าเป็นคนอยากกินอ่ะ
อื
น้องอีไออีชิมหน่อยครับ
ม อันนี้ก็เยอะนะ
เยอะมากนะกินข้าวเหนียวก้อนหนึ่ง
ถือ ของแท้ต้องอันแน่นทัวร์
เป็นไง
อร่อยอ่ะ อร่อยมาก มันไม่เค็มมากถ้าเกิดเขาจะอร่อยมากเลย พริกก็หอม ที่นี่คือร้านขายผักในเมืองยางครับมันเหลือน้อยแล้วเขาเก็บไปหมดจะ
จริงๆอ่ะเนี่ยเขาจะขายแถวเนี้ย
แต่ยาว
ยาวไว้ ใช่
เต็มตรอกนี่นะ
เต็มนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเขาวางกันเนี่ยเขาโต๊ะไง
อ๋อนี่โต๊ะนะที่เขาเก็บแล้วอ๋อเวลาเก็บโต๊ะเก็บอย่างนี้เลยนะ
อุ้ยเห็นนางฟ้าใช่ปะเห็ด ไม่ใส่นั่นเนาะเย็บใช่ไหม
เห็ดลมมั้ง
จีนน่ะเนาะมาจากจีน
ของแห้งอะไร เต็มเลย
มีหลายเมี่ยวเนี่ย อยากกินอร่อยนะพี่
โอ้ยคำอีชอบของใหญ่ว่าแล้วของเล็กคำอีไม่ชอบเลย ของจีนใหญ่ของไทยเล็กอีจะชอบของจีนหรือของไทย
อันนี้
กินได้หมด
อร่อยอร่อย
อีบอกว่าอร่อยอีเอาหมด
แต่อันนี้ เนื้อมันมีนิดเดียวแต่อันนี้เนื้อมันข้างในมันนุ่ม
ย่างแล้วก็ใส่พริกมาล่าอร่อยนะ
เอาดิ เอาไหมอยากเอาไหมเอาก็ซื้อได้นะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อครับเดี๋ยวจะออกจากตลาดแล้วตลาดเริ่มเก็บเลยนะครับ
จินเขาช่วยไหม
กระซอยไหม
เมื่อกี้ซื้อแล้ว
จินเขาช่วยไหมจินเขาฉามไหม
เขามันสีดำหรือสีอะไรอีก
เป็นอันเขากลับเมืองแข
เออ โอ้เป็นเขา
กลับเมืองจีนนะ
เมืองจีนเนาะ
อันหอมน่ะพี่
อ๋ออันนั้นหอม
เออเป็นอันหอมน่ะ
ต้องซื้อข้าวซอยอ่ะ
อันนี้เป็นอันปีอันแคบ
แคบ
อันนี้เป็นอันเชน จีนจึกจีนอันไหน
เอาไปกินบ้านน้องเขาก็ได้ไป
อันนี้นี่มีพีกมันเออ
เดี๋ยวป้าอีก็หิวอีก
นี่พริกมันนะ
เออ
อันนี้ก็
หาแย่งกันน่ะนะ
หาเย็น
อันสีน้ำลำเมี่ยวเนาะ
เชียงนั่นน่ะพี่
สาลีนี่มันสาลีสีอะไรสีดำสีอะไรอะ
สีเนี่ยสีขาวๆเนี่ย
อันนี้เป็นสีแดงเอออันนี้ป่าจีนอันขาวมันก็
อ๋อ ลองแกะดูสักนิดหนึ่งนี่ ไม่มีกินแล้วนะตลาดวายแล้วนะอันนี้
ไว้เออมีจน
ถุงกระเฮือ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาขายกี่เหรียญนะ
อันนี้ก็
หายาน
อ๋อ
ฮาเยน
เออ
หาเหรียญ25นะป๊อด
อันนี้สุพูนาวไง
อ๋อเต้าหู้เน่าเนาะพี่กินคือเต้าหวยอ่ะ อันนี้คือเต้าหวยนะเนี่ยสนใจไหม
หิว
เต้ยก็เนาะ
เอาไหมไม่เอา
ไอติมก็มี ไปทางไหนต่อจ๊ะ ไปอีไปเอาไข่เค็มโอ้ย ยานะไม่ซุ้งค่ะ ไข่สังอ่ะแม่
ขาย
อ๋อ
ไข่วะ
เหรอ
นี่น้ำพริกนะ
อันนี้น้ำพริกกับสักโขก็เสียงโย
อ๋อ
อ๋อหมดแล้ว
นี่ ย้อนน้ำพริกลิ้นอ่ะ
อะไร
โอ้ขายดีมากขายหมดแล้วอ่ะอันนี้น่าจะขายแบบ ไอ้นี่ด้วยนะเต้าหวยด้วยอ่ะเต้าหวยก็หมดแล้วอ่ะ
กากันว่ะ กา
ตลาดเปิดกี่โมง
โอ้ตั้งวันกว่าเขาอะ
เปิดตั้งแต่กี่โมง
ทั้งวันแต่ว่า
ทั้งวันทั้งวัน
ตั้งวันกว่าเขา
อ๋อ
แม่ให้น้ำพริก
นี่
ซื้อไข่แม่ดิแม่ไข่ลูกเท่าใดอ่ะ
ไข่จะหือว่ะนี่
ก็ชิมนี่นี่
ชิมไข่ดีกว่า ไข่ ไม่รู้
ไข่เมืองยางเนาะ
แม่เฮ็ดเองไหม
เฮ็ดเองอ่ะ
เนี่ย
มาเฮ็ดเอาสิคนเดียว
กินแล้ว
กินได้ละกินได้ละ
ไม่ชิมแล้วจะซื้อจ่ายตังค์เนาะอยากกินไข่เค็มเมืองยาง
ไข่เด็กหรือไข่เค็ม
ไข่เป็ด บัวฟองเอาไหม
สปาก ต้องฝากอ่ะ
อืม อร่อย
ขายซื้อเนี่ย
ไอ้หอยอาหารหอยเจี๊ยบเย็นว่ะ
เออหาหอยเจี๊ยน
เอาแล้วคนอีกทีห้อย อร่อยไม่เค็มมาก เห็นอยู่แต่ว่าจะถามยังไม่เคยกิน
เคยไหม
มันคือขนมอะไรอ่ะ
เขาเปิดห้องนี่สังก็
เขาปวดมากอ่ะ
เขาปวดมากอ่ะ
ข้าวปอดม้า
ปอดม้า
ปวดมาก
ข้าวปอดม้า
ปิ๊งต้องชิมเลยเจ้าอัน
ใครจะหือ
กวนเยียน
กวนเยี่ยนไง1 เยี่ยน
ก้อนละ5 บาท
1 เยี่ยน
ไปชิมเลยเธอไป
นี่ชิมไหม
อันนี้อร่อย
นี่นะอันนี้หาเยียนเอา
อ๋อ
มีจวกปากจวกไปอ่ะ
ใส่เขาติดชิมตัวว่ะ
เออจิ้มเลย
แต่ว่าเอา
เอาห้าลูกเดียว
เลยเท่าไหร่5 เยี่ยนอ่ะชิมเลยพี่
ปิ๊งเอาเลย
โอ้นี่เขาตักใหม่ๆเลยเขาเรียกอะ
อ่ะ
ว่าเอา5 เยี่ยนนะ
เอา
ในปลาเที่ยวอุ่นปลา
ก็นั่นแหละถ้วยกระเฮือ เอา
ไข่ไข่นี่ไข่คนไข่
เอา2 เหรียญ
จะ
กินไม่ถูกเลยเนี่ย
ชิมดูอันอุ่นในนั่นเนี่ย
เอาเลยเอาหยิบ
หยิบได้
หยิบเลยลูกเอาอุ่นเลยนี่ข้าวปอดมาครับ
แล้วก็
เอา
มา
ใส่ทั้งสี่ก้อนแล้ว
ถ้าไม่อร่อยเอามาให้ลุงถ้าอร่อยกินให้หมด
เมืองไทยนี่คนมาเสียนี่กะว่านะ
รอ
เขาไปกิน
ขนมถ้วยฟู จะพูดให้ฟัง
ไม่มีนะ
ใช่แต่ว่าเราว่าจะไม่หวาน
ไม่หวานขนาดนั้น
ไปอีเดี๋ยวเก็บตังค์ที่พี่จ่ายไปก่อน เท่าไหร่เนี่ย5 5 25
ห้าลูกห้าเยี่ยน
ห้าเหรียญ
เอาเหรอ
ใช่ ลูกละเยี่ยน
ใจอาเฮียนแก
อ๋อลูก
หลายบาทอ่ะนะอาเฮียนเนี่ยหลายบาทแกเนาะ
ละเยี่ยน 25 บาท
10 บาทอ๋อ15 บาทละ5 บาท
ป้าอีไปทำอะไรอีกดูดิ ไปชิมอันนี้ก่อน ยังดีที่ได้กินทันนะครับ
เราอยู่โบแรงควาย
กินในหน้าตลาดแหละเอาสดๆเพียวๆเลย น้ำอ้อย
ให้กินกับผมมา นั่งกินนะพวกกินก็น่ากันเลย
คืออันนี้อร่อยมาก
กินนะ
ร้อนๆเลยเต้าฟู่โอ้ยกินแล้วรู้สึกดีมากเลย น้ำอ้อยเขาก็หวานดีนะครับ
อืม อันนี้หนูเคยกินแล้ว
เต้าหวย
ใช่
ถ้าใส่น้ำขิงจะดีมากจะเป็นของไทยแล้วเขาไม่ขมด้วย
ใช่ใช่เคยกินแบบร้อนๆอ่ะโอ้
มาขาย
นี่ก็ร้อน
ที่ขึ้นหยาบ
โอ้ยลุงชอบมากเลยอ่ะมันไม่ติดแคลแล้วก็มันก็กินง่ายคนแก่ชอบ
ไม่ติดแคล <laughs>
ตักกันแหละน้ำ
ป้าอี เอาไหม
กันแดดไม่ได้ใช้ด้วย
ฮะ
อร่อยนะ
สิ
นี่ซื้อนี่แหละ
ธรรมดา นี่ว่า
เหรอ
ทำไมไม่ เอาไปให้หมดเลย เอาไปก็สวยได้กล่องคนละกล่องก็หมดไง คนไม่สวยละคนไม่สวยละ
อ้าววางระวังรถเด้อกินไปต้องระวังรถด้วย
ไปนอนดูค่ะ เขานอนดูแก
โอ้มีน้ำขิงแต่ว่าเขาใส่น้อยอ้าวโอเคหมดละ
เขาเปิดมาฝันกี่ตัวอะเกียนเกย
สุดยอด
อร่อยครับพอแล้วครับขอบคุณครับ
ว่าก็คนได้เหมือนกัน
จบไม่ต้องถือ
เอาไว้ใส่น้ำพริก
<laughs> ป้าอีเอาหมดเลยเว้ยป้าอีนี่แน่นอนจัง ไม่เปล่ายังเอาเลย
ไปด้วยล่ะ
เอาไอติมมาเธอ
ใส่
เอา
มาดูไอติม
ดีแค่ของใส่ไม่ต้องเก็บไง มากินแล้วเก็บด้วย
ไอติมไอติม
ไอติมนี่
มีอะไรบ้างคะ
ขาย ใส่นี่เท่าไหร่
ฮะ ดูดิ
ที่ถืออ่ะ
มีอะไรสตรอเบอรี่กับใบเตยอันนี้50 บาทอันนี้25
ทำไมต้อง50มันจะ25มันใหญ่กว่ากันเท่าใดอ่ะ
ก็ดูสิใหญ่กว่ากันขนาดไหน
เออก็ดูสิ
เธอจะเอาอะไร
หนูเอาอันเล็ก
อันเล็ก
อันเล็ก
เงินไทยรับไหม
รับหมดละค่ะ
อุ้
นี่พูดไทยด้วย
ยรับหมดแล้วค่ะ
ไปอยู่ไทยมาจักปี
นะไม่ได้ไปอยู่เลยค่ะอยู่เมืองยางนี่แหละ
ไปอยู่ อ๋อเราพูดไทยได้
อ๋อ
ค่ะ
เงินไทยก็รับตัวแกจ่ายเป็นเงินไทยด้วยเขาจะเอาจริงไหม25 บาท
เอาจริงสิ ต้องการอยู่พอดีแล้วเงินไทยเนี่ย
เอาจริงสิ อืม
เอาก็ถ้วยเดียวใช่ป่ะทุก
น้ำตากินไหม
ตังเศษรับไหม
ได้เสร็จก็ได้อะไรก็ได้หมดอ่ะ
จริงอ่ะ
ใช่
โอ้ยเอาเงินไทยจ่าย สาวเมืองยางไปเงินบาทรับให้26 บาทเลย
<laughs>
ไม่น้องพิงกิมเราคนละอย่างไงเธอจะให้ฉันกินคนเดียวฉันก็ท้องแตกดิ จริงนะเอารับจริงนะ
รับหมดแหละ
รับหมดแหละ
เอาไปใช้ที่ไหน
ก็ไปใช้เมืองไทยดิ
แล้วผมไม่เคยไปเมืองไทยยังไงเนี่ย
อ่า
<laughs>
ให้ทิป
เอาให้ทิปเหรอบาทหนึ่งนะขอบคุณค่ะโอ้ให้ บาทหนึ่งนะ
ถ้าต้องบาทหนึ่ง
20 ก็ยังดีเนาะ
ครับมันไม่มีนะถ้ามีมากกว่านี้จะให้หมดเลยเงินไทย
อ๋อค่ะค่ะไม่เป็นไร
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
โอ้ยเขาน่ารักมากแต่ว่าต้องวิ่งชิมนะครับนี่สตรอเบอรี่มะนาวมีเบิร์ดอ่ะเธอมั่ง
แต่
แล้ว เรากินอาหารกลางตลาดเมืองยางกันเลย แปลกไหม
แปลก
มันรสชาติเหมือนไอติมไหม
มันก็เป็นไอติมแหละแต่ มันไม่
เข้มข้นไหม
ค่อยเหมือนที่ไทยอ่ะ
มันจืดๆไหมหรือว่า
มันเป็นนม
อ๋อ
ก็มีกะทิ แล้วก็หวานๆนั่นแหละ
เออนะเอ้าตักไอติมให้น้องดิอ่ะ แม่ค้าเขามาซื้อไอติม โอ้มีโคนด้วยเธอ
อุ้ยพลาดแล้ว
เธอชอบกินโคน
คิดว่าไม่มีโคนอ่ะ
มี
โคนนั้นเท่าไหร่เนี่ย นะครับ
น้ากินเหรอ
ไม่กินนะดูเฉยๆพอ นะครับ ขายดีเนี่ยไอติมที่นี่ขายอันนี้รับมาหรือว่าทำเองเนี่ย
ของทำเองค่ะ
อ๋อน้องทำเองด้วย
ค่ะ
เก่งว่ะ ไม่ธรรมดาเนี่ย ป้าอี้ชิมข้าวพื้นอิ่มยังเนี่ย
ยังไม่อิ่ม
<laughs> ป้าอีเราชิมข้าวพื้นยังไม่อิ่มเลยเดี๋ยว กินอยู่หน้าร้านเขาเนี่ย อ๋อนี่แกชิมต่อนะ เอา เดี๋ยวจะออกจากตลาดเมืองยางนะครับทุกคนก็ดูบรรยากาศยามเที่ยงดีกว่านะครับรู้สึกว่าคึกคักมากนะครับเมืองยางเป็นเมืองที่น่ามาจับจ่ายใช้สอยได้แวะมาดูบรรยากาศนิดนึงก็ยังดีนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปหาวิถีชนบทในเมืองยางกันต่อนะครับทุกคน นี่ดูสาวเมืองยางก็ฮังหลีแต่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มลาการเที่ยวตลาดเมืองยางกับน้องบัวฟองไหมครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวบ้านน้องบัวฟองแล้วนะครับก่อนไปก็ซื้อข้าวของอะไรต่างๆมากมายไปกินที่บ้านน้องบัวฟองแล้วก็จะไปเที่ยวชนบทบ้านน้องบัวฟองแล้วก็ซื้อของไปฝาก บ้านน้องบัวฟองด้วยแล้วก็ที่สำคัญ ป้าอีนะจะเป็นคนทำกับข้าวให้เรากิน ไหวไหมฮะ
ไหวไหว
ขอเป็นน้องบัวฟองก็ได้วันนี้
ได้
อยากกินฝีมือสาวๆ
ได้
ไม่ได้เลยนะ
น้องขมิ้นได้เมนูหนึ่งอย่างแล้วข้าวซอยปิ
คือ <laughs> อะไรนะ
ข้าวซอยปิ
ทะลึ่งอ่ะ นนอีทำไมทะลึ่งจังจ๊ะ
ค่ะ
ทะลึ่งเปล่า แปลเป็นไทยคือข้าวซอยอะไร
ข้าวซอยจิ้ม
เออ ปูนี่ จิ้มจิ้มจิ้มก็ได้
จิ้ม จิ้ม
มันมีเพลงปูนี่จิ้มอ่ะเคยฟังเปล่า <laughs> ไอ้นี่ข้าวซอยปี้
<laughs>
เป็นชื่อนะ
เป็นชื่อ แต่ ขมีจะเรียกว่าข้าวซอยปี้
เออโอเคจะลองชิมว่าแซ่บคือไอ้นั่นไหม
<laughs> หวาน
<laughs> นะ
ปี
อ่ะเอาซื้อหมากเดี๋ยวให้คำอีเขาซื้อหมากก่อน หมากขายยังไงเนี่ยอุ้ยเขาซื้อทีอย่างนี้เหรอ โลก็คือค่ะ
2 โลครึ่ง
โลก็คือกับพี่นะ
เอาร่วมกันเลยทั้งเสียงอะเนาะ
อุ้ย ก็ซื้อเป็นโลเลย30 หยวน โอเคเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเราจะย้ายตัวกันไปบ้านน้องโบฟองนะครับนะให้ป้าอีเอาหมากไปกินก่อนนะครับก็ชิมได้ไหม
ชิมด้วยก็ได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็โล30อ่ะ
พี่นะ
เอาโล20 เยน
ชิม
ชิม
แม่ค้าบอก มึงกินชิมอ๋อกระแป
อันนี้โล20 เยน ตัวน้อย
อ่ะ
ไม่พออีก
ไม่พออีก
เดี๋ยวลุงไม่เต็มปากอ่ะ มันคือถั่วใช่ไหม
ค่ะ
อือหือ อร่อยจริงอร่อยจัง อ่ะ เตรียมตัวลงทาง